สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกวางกลแลนสุภูสุคนครับมาพบมาพ้อกับผมอีกแล้วครับกับคนหน้าตาดีๆเช่นผมอีกเช่นเคยนั่นแหละครับผมมื้อนี้ก็บ่มีเวียกมีงานอิหยังดอกครับก็หาเลาะหาแหละนั่นแหละครับพาพี่น้องไปเบิ่งตลาดเนาะครับ คือเก่าละมื้อนี้หาซื้อตำบักหุ่งปิ้งไก่นั่นแหล้วพี่น้องเอ้ย จากนั้นเนาะครับก็ย่างมาจักหน่อยพ้อร้านขนมเส้นขนมจีนนี่เลยครับน้ำยาหลากหลาย น้ำยาไทยน้ำยาลาวน้ำยาอเมริกันน้ำยาเกาหลีใต้ก็มีเบิดพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยสันดอกว่า จากนั้นก็ย่างมาพ้อนะครับปิ้งไก่คือเก่านั่นแหละครับเอ้ยปิ้งไข่สันดอกโอ้ยเว้ากับผิดเนาะพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังครับขอแก้ตัวนะครับ พอจากนั้นละซื้อเสร็จเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับกลับมาที่ห้องครับพี่น้องเอ้ยจะมาทำการเตรียมกับคงกับข้าวใส่ถ้วยใส่จานใส่ชามพู้นแล้วถ้าคุณนายเนาะคุณนายก็บ่มาเฮ็ดซอยจักเที่ยเนาะโอ้ยเนาะ อันที่ปอกแล้วนั่นก็คือไข่โตนะครับลืมบอกพี่น้องครับ ซื้อมาใหม่หนึ่งครับยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลดเบิ่งเอาโลดเบิ่งเอาโลด คุณนายบ่เฮ็ดหยังครับขณะเจ้าของซื้อน้ำยาขนมจีนมาสิแกะกินเองก็บ่มีปัญญาแกะโอ้ยข่อยละนายข่อยละเบื่อคุณเมียเอ้ย เธอมาเฮ็ดให้ฉันลำบากใจแท้คุณนายสันดอกว่า <laughs> หลังจากนั้นครับก็มาทำการกินข้าวกันเลยครับพี่น้องเอ้ยมากินข้าวเด้อครับมีแต่แนวแซ่บๆมื้อบ่มีแนวมาเว้ามาว่าให้พี่น้องได้ฟังเนาะก็อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวนายกันเด้อพี่น้องให้สงสารคนหน้าตาดีคนหล่อๆคือผมเด้ออย่าว่ากันเด้อครับ <laughs> ก็สิว่าผมหลงแต่ของเนาะมันก็แม่นอีหลีแหล้วผมหลงแต่ของ <laughs> ย่องแต่ของผู้เดียวเราผู้อื่นบ่ย่องเนาะบ่มีไผย่องไว้ล่ะ ก็ย่องกันแหน่พี่น้องเอ้ย <laughs> คนนั้นก็เทิงกินข้าวเทิงติดหนังเนาะหนังเกาหลีเพิ่นน่ะอุ้ยจะฟังจั่งใดเนาะเกาหลีเกาดาก <laughs> ว่าไปอีกแล้วปัจจุบัน <laughs> ได้หยังกินข้าวกันเนาะทางบ้านเนาะครับ แต่บ่มีหยังกินก็มาพี่เด้อกินข้าวนำกันเด้อ ตำบักหุ่งนี่แหล้ว บ่ได้เฮ็ดกับข้าวกินเองมื้อนี้คาแต่เวียกแต่งานโอ้ย กว่าสิเลิกงานยามได้ มันก็ดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วเนาะ นี่เลยคนชีวิตขายแรงเนาะ พ่อแม่ให้ไปเรียนก็บ่เรียนเนาะผมก็ได้ <laughs> บ่มีไผให้เว้าพื้นก็เว้าพื้นเจ้าของซะเถาะ <laughs> จั่งใดก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วเด้อครับหวัดดีครับ